สวัสดีครับ เราเจอกับน้องนิวครับ 5555 มา เรามาข่าวเขาหมักน้ำตาลอ่อน สีไม้เลย โอเค ไปดูซิเขาจะเล่นยังไง มาเทียมหรือเปล่า กินไปก่อนเลยครับผม ตัดกำลัง โอเค คิดว่าเขาน่าจะทิ่มเบี้ยเรามานะ เรามาป้องกันก่อนดีกว่า ไปครับ ดันคนขึ้นไป ดันขึ้นไป ดันเลย คนขึ้นครับ ดันขึ้นไปครับ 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 ทิมครับผม โอเค เราอย่าเพิ่งใจเย็นๆ เราดันตัวนี้ เขากินตัวนั้นนะครับ เราเอาม้ากินเลย เราลุกกินโคน เฮ้ย เรากินไม่ได้นี่หว่า ท่านผู้ชม เรากินไม่ได้ เรายังกินคนไม่ได้นี่หว่า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมกำลังคิดว่ามันจะ คุ้มมันไหม เรายังกินคนไม่ได้ครับ มาถอยมาก่อนก็ได้ โอเค เราลุกตัวนี้ไว้ก่อน เฮ้ย เอาจริงดิ กล้ากินเปล่า ขังแม่งเลย เสร็จแน่ น้องขุน น้องขุนไม่น่ารอดแล้ว น้องขุน ทิมขังแหละ เราทิมขังเลยครับ เรียบร้อย ขุนเขาโดนขังแล้ว น้องนิว น้องนิวน่าไม่รอดแล้วนะครับ น้องนิว ถ้าเขาเอาม้าลงมา ป้องกันโคนครับ ผมจะเอาม้าไปลุกขุนเขา แต่ถ้าเขาไม่ได้เอาม้ามา เราจะเอาโคนทิ่มดันขุน ลุกขุนไปเลย ยังไงก็คือไม่น่ารอดนะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง ไม่น่าแก้ได้ละมั้ง น่าจะต้องแพ้แหละ ใช่ นี่แหละ เอาม้าเป็นเหยื่อล่อ คุณเขาบู๊สุดๆเลย โอเค ไงครับผม เขาดันตัวนั้นนะครับ เราลุกตัวนี้ เรียบร้อย อีกรอบไหมครับ สวัสดีครับ เราเจอคุณณรงค์01นะครับ ไปครับผม เขาหมากน้ำตาล เราหมากขาว โอเค ไปครับผม เดี๋ยวไปครับ ไปครับ แหม ดันขึ้นไปครับ ไปครับผม ให้เขากินมาดีกว่า เขาไม่กินเว้ย โอเค ถ้าไม่กินก็ไม่กิน ทิมไป เราทิมตัวนี้ครับ เรากินตัวนี้ โอเค ไปครับ ตามไปครับผม ทิ่มขึ้นไปเลย เฮ้ย มาเข้ามาใหญ่เลยเว้ย ไปครับ ไปครับผม คิดว่าเราจะต้องแบบไปบุกฝั่งนู้นนะ อันนี้มันเหลือรูแค่รูเดียว เดี๋ยวเขาจะเอาโคนมา จ่อเราแล้วแหละ คิดว่านะครับ โอเค เรากินตัวนี้ไปก่อน ไปครับผม กินครับ กินไม่ได้ว่ะ มาเขาอยู่ ถอยก่อน ดันโคนขึ้นไป เราจะดันโคนรัวๆไปอัดเรือหน้าเรือเขาเลยนะครับ เขารู้แล้วว่าเราจะเล่นอย่างนั้นนะครับ ไป ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ กินครับผม ไล่เรือครับ ไปครับ อีกตัวหนึ่ง ไป ถอยมา จะกินเรือเขา เขากินตัวนั้นเรานะครับ เราต้องกินตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเขาเอา กินเลยครับ เขาน่าจะตาราย ลุก อยู่กับคุณ TST นะครับ มา เขาจะเล่นเป็นหมากแบบไหนกัน เหมือนไม้โยงขวาเลย น่าจะเป็นไม้โยงขวานะครับ ไม้โยงขวาจริงๆด้วย โอเค ของจริงเขาจะต้องทิมเบี้ยสูงครับ ไม้โยงขวา เขาไม่ทิมเราทิมก่อนเลยก็ได้ เขากินเลยครับ เรากินตอบ ป้ายโคน ดันเชื่อมครับ เขากินเลยนะครับ เรากินตอบครับ อือฮึ เอาไง ดันขึ้นไปครับผม ไม่ให้เขาทิมเบี้ยลงมา โคนเขามาแล้ว ไป เม็ดเราขึ้น โคนเราขึ้นบ้างครับ เขาทิ่มเลยนะครับ โอเค ถอยก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยหาจังหวะ ป้ายเขาจะมาต่อเรานะครับ ขึ้นไป ดันขึ้นไปเลย โอเค ไปครับ อ้าว กินสิ กินตัวนี้ครับ อ้าว ม้าเขายุ่งแล้ว ม้าเขาหนี ม้าเขาต้องหนีแล้วนะครับ ม้าเขาโดดไปตัน เรากินตัวนี้ โอเค เราปิดเลยครับ ไม่ให้เรือเขาออกมา จะกินม้าเขาด้วย ม้าเขาต้องหนีแล้วครับ น่าจะต้องหนีไปตาเดิมนะ อันนี้เดานะครับ หรือไม่ก็กินตัดคน อ้าว เอาสิ ลุกนะ ลุกกินเรือไปเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า เขาจะยังไงได้ไหม เราลุกตอนนี้ โอ้ยมีตัวให้เรากินเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเลือกกินไม่ถูกเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ดูดิเขาจะยังไง เขามีรูเดียวครับ เขาถอยได้แค่รูเดียว โอเค เรากินลูกตัวนี้ เราลุกตัวนี้ กินเรือครับ ลุกตัวนี้ <laughs> เอ้ย ลุกไปลุกมา กินม้า หมดกระดานมั้งเนี่ย <coughs> กินครับ โอ้ เขาเทหมากแล้วนะครับเนี่ย คือเขาเทแล้วแหละ รู้สึกว่าเขาจะเทแล้วล่ะครับ เพราะว่า คุณเขาไอ้นั่นไง โอเค